เจริญพร สาธุชนพุทธมมกะทุกท่านทุกคนวันนี้ ก็มา ในธรรมบรรยายเช่นเคย ในพุทธวจนะ ตามรอยธรรม ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรง กระทำและบัญญัติเอาไว้ ตามรอยธรรม พุทธวจนะ ขอให้ท่านทั้งหลายเข้ามาอยู่ใน ช่อง สมบูรณ์ชะแนล สมบูรณ์บรรยายธรรมนี้ ให้ตั้งโสตประสาทคอยสดับรับฟัง คำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราชาวพุทธทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นในเรื่องของ คำสอนที่ทรงสอนบ่อยมากที่สุด คำสอนที่ทรง สั่งสอนมาก บ่อยมากนั้นก็ได้แก่อะไร พระโคดมผู้เจริญ ทรงนำสาวกทั้งหลาย ไปอย่างไร อันหนึ่ง อนุสาสนีของพระโคดมผู้เจริญ ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลาย ส่วนมาก มีส่วนแห่งการจำแนก อย่างไรมั่ง อคิวะ อคีเวสนะ อคีเวสนะ เราย่อม นำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้ หนึ่งอันหนึ่ง อนุสาสนีของเรา อนุสาสนีของเราย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลาย ส่วนมาก มีส่วนแห่งการจำแนกอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลาย รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง นี่แหละภิกษุทั้งหลายสาวก และท่านทั้งหลาย รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขารา ไม่ใช่ตัวตน วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ นี่แหละท่านสาธุชน พุทธศาสนีของพระองค์ อคีเวสนะ เราย่อม เราย่อมนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้ อันหนึ่งอนุสาสนีของเรา ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมาก มีส่วน แห่งการจำแนกอย่างนี้ดังนี้ นี่เป็นคำกล่าว ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสกับ อคีเวสนะ ลำดับการหลุดพ้น เมื่อเห็นไตรลักษณะ ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้น นั่นไม่ใช่ ตัวตนของเรา นั่นไม่ใช่ เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เธอทั้งหลาย พึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ ด้วยประการดังนี้ ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเห็นข้อ นั่นด้วยปัญญา โดยชอบตรงตาม ที่เป็นจริงอย่างนี้ บุพพันตานุทิฏฐิ บุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลาย ย่อมไม่ ย่อมไม่มี เมื่อบุพพันตา นุทิฏฐิไม่มี อปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายก็ย่อมไม่มี เมื่ออปรันตานุทิฏฐิไม่มี ความยึดมั่นความยึดมั่น รูปคำ อย่างแรก กล้ายอม ความยึดมั่นรูปคำ อย่างแรก กล้ายอมไม่มี ท่านทั้งหลาย ด้วยรูปคำอย่างแรงนะ ความรูปคำอย่างแรงกล้านะ ย่อมไม่มีแก่ พวกท่านทั้งหลาย และสาวกของหลายทั้งหลาย เมื่อความยึดมั่นรูปคำอย่างแรงกล้าไม่มี จิตย่อม จางคลายกำหนัดในรูป ในเวทนาในสัญญาในสังขาร ในวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เพราะจิตหลุดพ้นแล้ว จิตจึงดำรงอยู่ เพราะเป็นจิตที่ดำรงอยู่ จิต จึงยินดีร่าเริงด้วยดี เพราะ เป็นจิตที่ยินดีร่าเริงด้วยดี จิตจึง ไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้ง ย่อมปรินิพพานเฉพาะตนเชียว ดังนี้ เธอย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว จิตที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว จิตอื่นที่จะต้องทำ เพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มีอีกแล้วดังนี้ ผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น ผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น ภิกษุทั้งหลายและท่านทั้งหลาย ผู้ เข้าไปหา ผู้เข้าไปหาเป็นผู้ไม่หลุดพ้น ผู้ไม่เข้าไปหาเป็นผู้หลุดพ้น นี่เป็นคำ กล่าวสองประโยค ผู้เข้าไปหาไม่หลุดพ้นแต่ผู้ไม่เข้าไปหาหลุดพ้น ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลายวิญญาณ ซึ่งเขาถือ เอารูป ตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูป เป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญ งอกงามไพบูลย์ได้ ท่านทั้งหลายหรือภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งเข้า ถือเอาเวทนา ตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งเข้าไปถือเอา สัญญาตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์ มีสัญญา เป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลาย วิญญาณซึ่งเข้าไปถือเอาซึ่งสังขาร ตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเอ่ย ผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราจัก บัญญัติ ซึ่งการมาการไปการจุติการอุบัติ ความเจริญความงอกงาม และความไพบูลย์ของวิญญาณ โดยเว้นจากรูป เว้นจากเวทนา เว้นจากสัญญา และเว้นจากสังขาร ดังนี้นั่น นี่ไม่ใช่ฐานะที่จะ มีได้เลย ภิกษุทั้งหลายและท่านทั้งหลาย ถ้าราคะในรูปธาตุ ในเวทนาธาตุ ในสัญญาธาตุในสังขารธาตุ ในวิญญาณธาตุ เป็นสิ่งที่ภิกษุละได้แล้ว เพราะ ละราคะได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณ ก็ขาดลง ที่ตั้งของวิญญาณก็ไม่มี วิญญาณ อันไม่มีที่ตั้งนั้น ก็ไม่งอกงามหลุดพ้นไปเพราะ ไม่ถูกปรุงแต่ง เพราะหลุดพ้น ไปก็ตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเอง เพราะยินดีในตนเอง ก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหว ก็ปรินิพพานเฉพาะตน ท่านสาธุชนทั้งหลาย ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำ เพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มีอีกแล้วฉันนี้ วันนี้สมควรแล้วเสียเวลาสมควรแก่เวลา ที่สาธุชนเข้ามา ฟังวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ติดใจให้ สมบูรณ์บรรยายธรรม ขอเจริญพร